สวัสดีครับก็แสดงความดีใจกับ FC ทุกท่าน ที่ถูกเลขเพื่อนบ้าน
ครับ
ครับก็ถือเป็นความโชคดีของทุกท่านที่ได้มาเห็นคลิปนี้แล้วก็ โชคดี
ครับ
เฮงๆปังๆ
ครับ
ทุกรอบทุกรอบ ขอรอบละชุดให้ถูกให้เข้าตลอด
ครับ
ขอรอบละตัวถ้ามีบุญก็ขอให้ถูกรอบละ2ชุด
ครับ
ครับก็แสดงความดีใจทุกท่านครับผมรับชมคลิปต่อไปได้ครับผม
สวัสดีครับ FC ที่นี่วิถีชาวบ้าน และวิถีเด็กใหม่ครับผม
ครับผม
ครับวันนี้เราก็มีเรื่องงามยามดีนะครับพี่น้องครับเราก็เดินทางมาที่บ่อนจังจรวดเหมือนเก่าเหมือนเดิมครับพี่น้องครับเพื่อจะมาตามแนวทาง วันที่ 22 เนาะ
ครับ
ตุลาคม 2561 2ที่23 ทับ
4
4เนาะสวัสดีครับช่างจรวดครับ
ครับ เอาดีครับ เดี๋ยวอย่าลงวันเด้อ
<laughs> มันซับซ้อน
เพราะว่าหลาย
มันหกรอบ
คือมัน6รอบ
ครับ
เท่ากับซองที่ 23/4 วันพุธ
ครับผม
ครับ
ครับ
วันที่ 22
ครับ
ครับวันที่
2568 วันนี้วันที่
ครับ
22 นะอย่าลืม FC อย่าลืมวันนะวันที่ 22 เรามาถึงเดินทางมาถึงรอบที่
ครับ
4 แล้ว ตรงกับวันพุธ จำไม่ผิด
ครับ
ครับถูกแน่นอนตรงกับวันพุธ
ครับ
เป็นวันที่ 22 ซองล้านผ่านตลอดเดินทางมายาวไกลมากเลย
ครับ
FC อย่าเพิ่งเบื่อ เข้ามารับชมแล้วก็หนึ่งกำลังใจกดให้กำลังใจ
ครับ
ช่องวิถีชาวบ้านวิถีเรียบง่าย
ครับ
ครับเพื่อเป็นกำลังใจการหาเลขไม่ใช่ง่ายครับ
ครับ
มีค่าเดินทางมีค่าใช้จ่ายมาแล้วก็ รับชมให้จบคลิป กดแชร์1คอมเมนต์1กำลังใจ
ครับ
ครับ
รับชมแล้วจะได้มีโชคมีลาภแหละ
ครับ
ครับทุกคนคือให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนาะ
ครับ
1 ไลค์1แชร์1คอมเมนต์มีความหมายมาก
ครับ
สำหรับซองล้านแล้วก็แอด ที่นี่วิถีชาวบ้านวิถีเรียบง่ายครับ
ครับผม
เรามาลุ้นกันว่าเราชอบตัวไหน
ครับ
ห้ามลืมเด็ดขาด
ครับ
แอดก็พยายามไม่ลืม ช่างจรวดก็ไม่ลืม
ครับผม
ผมก็น้ำเปล่านะด้วย
ครับ
โอ้
ซองละล้าน
เรามาลุ้นกันครับพี่น้องครับว่า
ผ่านตลอด ก็แสดงความดีใจด้วย ตบมือกันลั่นเลยเข้ากันมาหลายรอบ
ครับ
ครับพลิกประวัติศาสตร์
ขอให้ FC ได้ถูกก็ดีใจด้วยนะท่านเนาะ
โอ้ดีใจแล้ว5 บาท10 บาทก็ดีใจเป็นอย่างมากบางคนทุนน้อยก็ค่อยๆซื้อไปตัวละ2 บาท5
ครับ 5 บาท
บาท
10 บาทก็ยังดีครับ
ครับ
ครับก็ถือว่า ได้ตังค์อ่ะ
ครับ
ถูกน้อยแต่ถูก สายันสัญญาว่าอะไรนะถูกน้อยๆได้น้อยๆแต่ได้นานๆ
ได้นาน
ครับก็ถือว่าเป็นความโชคดีที่ การจะถูกเลขอ่ะมันยากแต่เราสามารถที่จะถูกได้ทุกรอบทุกรอบอ่ะ ก็ถือว่าดีเพราะว่าการถูกเลขไม่ใช่ง่ายเนาะ
ครับมีบุญ
แต่ว่าเราย่อเลขให้มันถูกง่ายขึ้นก็ถือว่าดีใจกับ
ครับ
FC ครับ FC อยากลุ้นหรือยังว่าซองที่23เลขอะไร หรือว่าอธิบายก่อน
ครับ
ครับ
ว่า FC ท่านใดที่ยังมายังไม่เคยเห็น
มาใหม่มาใหม่แล้วว่า
มาใหม่ก็เยอะเพิ่มจำนวนคนดูมาใหม่เยอะ
ครับ ติดตามเพิ่มใหม่ก็เยอะครับท่าน
ครับ
ติดตามใหม่เยอะมากครับ
ยังไม่รู้ว่าที่ไปที่มาของ
ซอง
ซองละล้าน
มาจากไหนอะไรอย่างไร
ว่ายังไงมันยังไงถึงได้มาถึง23ซอง
อันนี้ทำความเข้าใจ FC ก่อนว่า FC บางคนว่าเอ๊ะทำไมพูดเยอะพูดนาน
ครับ
คือแอดที่มาทำคลิป คือบางทีต้องการนาทีเนาะ
ครับผม
ใช่ครับ
เพราะว่ามันมีค่าใช้จ่ายอันนี้
ครับ
พูดแทนช่อง
ครับ
ครับผม
คือมีค่าเดินทางการทำคลิปก็ต้องมีค่าเดินทางมีค่าใช้จ่าย
ครับ
ก็ขออนุญาต FC ว่าขอถ่ายคลิป นิดหนึ่งสักประมาณ20นาที
ครับ
ครับผม
แต่ถ้าใครที่อยากดูไวก็ นิดหนึ่งเนาะ
ก็ไม่อยากให้เลื่อนผ่านนะท่าน
เรื่องครับ
ก็อยากให้เลื่อนผ่านเนาะ
ก็อยากให้ดูตลอดเนาะ
อยากให้ดูตลอดเพราะว่า
ก็อยากให้ดู
ครับอยากให้รู้
มันเหมือน
ให้เป็นกำลังใจหน่อย
ว่าที่ไป ที่มาบ้างว่า
เป็นยังไงใช่
ยังไงมายังไงวิธีการเสี่ยงโชค
ใช่อยากให้รู้วิธีการเลขไปยังไงมายังไง
เออ ครับผมที่ไปที่มา
ที่ไปที่มาของเลขเหมือน
ครับ
เราอยากต้องรู้รายละเอียดเนาะ
ครับผม
เหมือนว่าเราแกงอร่อยเราจะตักกินแต่เนื้อไม่ใช่เราก็ต้องมี
ครับ
ครับ
<laughs> ผักมีอะไรปนด้วยเนาะมีเครื่องปรุงปนด้วยจะได้อร่อย
ครับ ครับผม
ครับถ้าเปรียบเทียบนะครับก็คือที่มาที่ไปของเลขมายังไงไปยังไงซื้อยังไง
ครับ ครับผม
คือบางที ซองที่2ที่ผ่านมา คือเอาตัว3ตัวนี้เป็นหลัก
อืม
จะมี3ตัว2ชุด3ตัวนี้เหมือนซองที่2นี้อธิบายย้อนนิดหนึ่ง
ครับ
ยังมาก็ยังไม่ปล่อยซองที่3 925เนี่ยมันตัดได้6กลับ
ครับ
อืม
ตัด92 95
โอ้
อืม
52ตัดไปไปมาเนี่ยเท่ากันได้6กลับเลยนะ6กลับแล้วก็เราเอาตัว3ตัวแถวล่าง817 71 17 18ที่ถูกอ่ะ8117แล้วก็87ก็เท่าอีก6กลับ
ครับ ครับ
ซองละล้านเนี่ยซองหนึ่งเนี่ย ซื้อได้6รอบ
ครับ
คือซองหนึ่งเนี่ยที่เราไปเอามาเนี่ยเพราะว่ามันเท่ากับจันทร์พุธแทบจะจันทร์พุธศุกร์จันทร์พุธศุกร์
ครับ
ถ้าให้ผมลงไปเอาที่ลาวทุกรอบไม่ไหว
ไม่ไหวแล้วท่านเนาะ
ครับคือไปครั้งหนึ่งต้องได้6รอบแต่ว่ามันจะมีข้อดีตรงหนึ่งคือ ให้ซื้อตัวเดิมทั้ง6รอบ
ครับผม
ยังไงท่านก็เข้าแน่นอนเลขเข้าแน่นอน ครับก็ถือว่า6รอบก็ถือว่ายังไงก็ต้องเข้า เอาตัว3ตัว หน้าเป็นหลักเพราะ3ตัวหน้ายังไงก็ออกทุกงวดอยู่แล้ว
ใช่ท่าน
ที่6กลับเลยอย่าง925ซื้อ95 52 95 25 817ก็81
ครับ
87 17 87เนี่ยเหมือนงวดที่ผ่านมาที่เข้า อย่าง2ตัวหลังก็อย่าง ตัวท้ายก็คือเป็นเลขที่มารวมกัน
ครับ
ครับเป็นเลขที่เอามารวมกัน ก็คืออย่าง มันมี952 92และ03มันมี817คือทุกอย่างที่เป็นเลข3ตัวน่ะ แต่ตามเลขพระอาจารย์แล้วเขาจะตัดให้อยู่กลับหนึ่งเขาตัดให้3กลับ
ครับผม
ครับอย่าง92 95ครับเดี๋ยว FC จะงงก็คือ เอาตัว3ตัวเนี่ยเป็นเลขหลัก3ตัว2ชุดเป็นเลขหลัก
ตัวหน้าใช่ไหมท่าน
ตัวหน้าเป็นหลักใช่ตัวหน้าเป็นหลัก ตัวหลังเป็นรอง
ครับ
ครับก็คือ หรือท่านชอบไปซื้อ6กลับก็ได้ คือถ้าซื้อ6กลับซองละล้านเนี่ยตกประมาณ18เลข
อืม18เลข
เพราะว่ามันเดี๋ยวมันถึงไหม
18 หรือ12ท่าน
12แล้ว
มี2
บวกข้างหลังอีก 2ก็เท่ากับ12บวกอีก4
อ๋อ
16 16กลับ
ครับ
เท่ากับ16เท่ากับ16กลับแล้วคูณด้วย3คูณด้วย3ตัวตัวเต็งก็เท่ากับ 18ครับรอบหนึ่งมี18ตัว
อืม
รอบหนึ่งมี18ตัวกลับเสร็จสับเลยนะ18 ตัวพร้อม3ตัว
ครับ ครับ
ถ้าเราลงทุนอันนี้เป็นอธิบายความเข้าใจก่อนว่า18ตัว คูณ2เท่ากับ36
อืม
36ก็เท่ากับ 40 40 40กว่าๆนะ
ครับ
เท่ากับ3 36แต่ถ้าออกบนออกล่าง มันก็ได้เยอะออกบนโดยหลังด้วย
ครับ
แต่ถ้าออกแต่ล่างอย่างเดียวหรือบนอย่างเดียวถ้าจะได้60%ถ้าลงทุนจะได้ประมาณ60%ครับแต่รอบที่ผ่านมาก็คือว่าเข้าเยอะ คือเวลาจะซื้อให้ตัด เลขใบเดียวกันแต่ตัดถูกอยู่ที่บุญแต่ละท่าน
ครับ
ครับแต่ให้เอา3ตัวหน้าเป็นหลักเพราะ3ตัวหน้าเนี่ยเอสสองท่านจะรู้ว่าออกแน่นอน เพราะไม่เคยพลาดจริงๆเนาะ
ครับไม่เคยพลาดเลยท่าน
ไม่เคยพลาดสองตัวหน้าเนี่ยเข้าจริง
ครับ
เข้าเปิดปุ๊บเข้าเลยครับก็ถือว่าเป็น ความโชคดีของแต่ละท่านที่ได้ดูคลิปนี้
ครับผม
ครับใครที่ผ่านมาก็อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านดูไปก่อน ดูให้จบ ครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกัน2ที่3พร้อมหรือยัง
ครับพร้อมแคปเรียงครับพี่น้องครับ
ครับมาลุ้นกันทางแอดสองคนแหละมาลุ้นกันว่าเลขไปไงวันที่
ครับมาดูกัน ช่างจรวดชอบตัวไหนครับวันที่22เนาะ
22ครับ
ครับอ๋อ
นี่ครับ ถ้ามาถึงรอบนี้อันนี้รอบที่4เนาะ
สี่ครับ
ครับผม
ที่4ผมให้เกียรติแถวล่าง5 2 3 5 3 5 2แล้วก็6
ครับ
7
ครับ
มาถึงรอบที่4แอดที่มาถ่ายทำวันนี้ ชอบมากเลย ตัวเลข5 2 3 <laughs> เลขนี้เคยทำประวัติศาสตร์แตก3ตัว
ครับ รัฐบาลไทย3ตัวรัฐบาลไทยเนาะ
รัฐบาลไทยเคยแตก3ตัวครับวันที่22ก็อย่าลืม มี2แน่นอน
ครับผม
ความชอบผมนะ ถ้าคนไม่ชอบชอบรูดก็ได้รูด2 2 3ครับ
ครับผม
วันที่22 5 2 3 5 3 6 7ท่านอาจจะชอบเลขข้างบนก็ได้
ครับ อาจจะตรงกับความฝันของตัวเองก็ได้นะท่านเนาะ
ผมก็ ครับความฝันของตัวเองก็ได้ครับ5 2 3 5 3 6 7 9 8 0 9 0 1 4เป็นแนวทางเพื่อนบ้านเท่านั้นเนาะ
ครับ ครับเพื่อทำเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับพี่น้องครับ
ครับ ไม่รู้ว่าเลขออกตัวไหน
ครับ
แต่เราก็ได้แต่หาเลขมาให้ FC ดู
ครับผม
ครับอยากให้ถูกทุกรอบทุกรอบทุกรอบ
ครับ
ครับผม
ไม่อยากให้หลุดแม้แต่รอบเดียว อยากให้เข้า
ครับผม
เข้าได้เข้าดี ยิ่งเข้ายิ่งทียิ่งมัน
ครับ <chuckles>
เข้าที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 
ครับ
ไปเลยครับให้ถูกแบบ5 รอบ6 รอบติดเลยนะ
ครับผม
2ที่3เนี่ยอยากให้เข้าแบบติดติดทีทีแบบ คือติด ทุกรอบอ่ะก็จะมีโชคมีตังค์ติดกระเป๋าเองครับ
ครับผม
ครับ
ก็ถือว่า มารับชมคลิปนี้แล้วก็ให้มีแต่ความโชคดี
ครับผม
เฮงๆและปังๆ เอาเลขนี้ไปซื้อ
ครับ
ซื้อทุกตัว ทุกรอบ
ครับ
ครับแต่ถ้าความชอบส่วนตัว แถวล่าง5 2 3กับ35แต่35นี่ไม่ค่อยออกมาแต่ว่าก็ซื้อกันไว้
ครับ
แต่ 23ก็เคยมา52นี่มาบ่อย
ครับผม มาบ่อยเนาะสอง <unintelligible>
ครับ 52เนี่ยมาบ่อยจริง
ครับ
เลขที่มาบ่อยๆของเรา52เนี่ยถือว่าชอบมาบ่อย แต่ 523ก็เคยมี3ตัว
ครับ
ในเพื่อนบ้าน
ครับ
ครับ สองทุ่มครึ่งขึ้นไป ขอให้ทุกท่าน รับชมคลิปนี้ภาวนาให้เลขออก
ครับ
ครับตั้งจิตด้วยกันแหละ
มีบังๆเนาะ
ครับ ฟังถ้าถูกแล้วก็จะร่วมบุญกฐินด้วยกัน
ครับ
ครับผม
ร่วมทำบุญแล้วก็กดไลค์กดแชร์คนละไลค์เพื่อเป็นสะพานบุญเนาะ
ครับ จะเป็นสะพานบุญด้วยกัน
ครับ
กดไลค์แต่ดูคลิปทุกครั้งขอให้ดูให้จบ
ครับ
ครับอย่าเพิ่งเลื่อน
ครับผม
ดูอีกนิดนึงขอให้ดูให้ถือว่าเป็น คือการทำเลข หาเลขกว่าจะได้มามันเนาะกว่าจะได้เลขมาก็ถือว่าช่วยดูนิดนึง
<chuckles> ครับ
ครับหรือจะเปิดแช่ไว้ก็ได้
<chuckles>
เปิดแช่ไว้ให้ก่อนแล้วค่อยมาดูตอนเปิดเลขก็ได้
ครับครับผม
ครับ
สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณช่างจรวดเนาะ
ครับผม
แล้วก็ FC นะครับพี่น้องครับที่เขามาเบิ่งเขามากดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ครับ
ขอให้เฮงปังๆในกันสามตัวแตกเฮงปังๆครับสาธุครับ
สาธุครับ